ลูกนี้แวะไปรับพี่โอ๊คเนาะปากทาง
ไม่ต้องรับขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ใช่เมื่อกี้ไม่ห่างเลยแต่ว่ากำลังลง ตอนนี้กำลังลงแล้วกำลังลง
ซื้อรถใหม่เลยเดี๋ยว
ยังไม่
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเราจะให้เลยครับจะให้เลยจะให้เลยสามคนเลยจะให้เลยจะให้เลยเราหน้าเราหน้า เออ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ ไปที่กันเลยนะ
ไม่ไม่ไม่แผลแผลอยู่เลย แต่คืนนี้ทำมีวัยรุ่นซิ่ง ยังยังไหลอยู่
โอ้เพิ่งจะลงเลยนะ สุดยอดเลยนี่โอ้ลงแล้ว นี่ดาวมาเลยสวัสดีครับ
โอ้มันสุดไหม
เหลือเชื่อเลยนะ
เป็นผู้กองแล้วใช่ไหม
เป็นผู้กองแล้ว
มาบรรจุใหม่
โอ้ อ๋อจริงเหรอ สถานีขนส่งเบตงก็มีถนนทรุดตัว ระยะประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับตอนนี้เราก็ได้ปิดกั้นทางเข้าแล้วก็ รถใหญ่ห้ามผ่านก็ให้ผ่านไปทางเทศบาลเบตง ตอนนี้ได้รายงานผู้บังคับบัญชา และก็ทางรองจดมาเพื่อปรับปรุงแก้ไขและก็ให้วิศวะมาดูว่าจะใช้เส้นทางนี้ปลอดภัยไหม
น่าเป็นห่วงครับ
ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ที่จุดใหญ่ๆประมาณสามจุด จุดนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายที่เกิดวันนี้
สามจุดที่
สามจุดที่ไปซาโฮแล้วก็ไป ฐานน้ำทิพย์จุดหนึ่งที่ไม่สามารถผ่านได้ ปิดกั้น